สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านพอเพียงครับสวนฮักอีสานเฮาครับอยู่ที่อำเภอปราสาทครับจังหวัดสุรินทร์ครับมาที่นี่ก็วันนี้เป็นมีงานนะครับมีงานก็เลยเดินเข้ามา โอ้มีน้องๆอ๋อจุงกะ จุงกะ บองบองก็โอน
ฟังไม่ออกครับ
คนเจ้า <laughs> เออ โอ้นี่ครับ พามาตรง เนี่ยครับเป็นจุดถ่ายภาพแล้วก็เขาบอกว่าอยู่ตรงเนี้ย มีนวดด้วยนะครับมีนวด เนี่ยมีจัดสวนสวยๆครับ มีต้น มะเขือเทศ มีผักกาด ในข้างในพี่ๆเขาบอกว่ามี มีนวดแผนไทยด้วยนะครับ เนาะ
ไอ้ดังบอกทั้งตัวมี
ห้องนวดแผนไทยเดี๋ยวเข้าไปดูครับไปดูว่าข้างในมีอะไรแต่ว่าตอนเนี้ยกลิ่นหอมมากเลยนะครับ กลิ่นหอมมาก
เดี๋ยวเนาะ
นี่โอ้เจอพี่ฉลองครับท่าน
สวัสดีครับสวัสดีครับกำลังกำลังมาใช้บริการกำลังมาใช้บริการนวด
อธิการครับ อ๋อเนี่ยครับ
เอ่อ ผมควรจะโอนเท่าไหร่
แล้วแต่อาจารย์เลยค่ะ
นี่ครับ
ผมโอนไปสองร้อยเนาะ
ขอบพระคุณค่ะ
เวลาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็มา
เนี่ยต้องถาม ท่านอธิการว่า
น้องน้องเอ่อ
นวดนะครับ
ชื่อหนึ่งค่ะสรันรัตน์เป้ากระโทกค่ะ
พี่หนึ่งสารรัตน์โอเค โอนแล้วครับโอนแล้ว
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับท่านอธิการครับ
โอ้ดีมากพอดีมันมันปวดสะบัก
อ๋อ
มันปวดสะบักทีนี้ก็เลยเข้ามาหาก็เลยกำลังบำบัดอยู่พอดีก็นวดบ่าคอไหล่ว่างั้นก็ได้จังหวะพอดีเลยได้จังหวะพอดีเลย
อ๋อครับ ปกติก็พี่เขาก็นวดอยู่ที่นี่ประจำเลยใช่ไหมครับ
อยู่ที่อยู่ที่กลุ่มงานโรงโรงพยาบาลประสาทโรง
อยู่กลุ่มงาน แพทย์แผนไทย
อ๋อ
พยาบาลประสาทแต่นี่เข้ามาปั๊บนี่ก็เลยได้จังหวะเลยแต่ว่าเวลาน้อยไปนิดหนึ่งเดี๋ยวก็กลับมาใหม่
ครับ ครับ
เดี๋ยวจะกลับมาใหม่
ครับ
ยินดีนะคะ ฝาก
สุดยอดสุดยอด
ดีเลยครับ
ประชาสัมพันธ์ด้วยค่ะ
ฝีมือหมอนวดสุดยอดมากแต่ละท่าน
อ๋อถ้าถ้า
ชั้นครู
ถ้าต้องการจะนวดก็ไปนวดที่ไหนนะครับ
ก็โรงพยาบาลปราสาทค่ะ กลุ่มงานแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกค่ะ
ครับ อ๋อ
เปิดให้บริการทุกวันค่ะ
ครับอ๋อ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ท่านอธิการบดีค่ะ
เออดีเลยครับ
ค่ะ
ผมเห็น เถียงนาน้อยเออดีมากเลยนะครับเนี่ยบรรยากาศที่นี่
เชียงนาน้อย ค่ะ ขอบพระคุณเช่นเดียวกันค่ะ
นี่ นะครับหอมเข้ามาเลยนะครับคุณผู้ชมหอมหอม
ลองไหมคะ ลองไหมคะ
เดี๋ยวจะมาลองครับ
มาลองไหมคะ
<laughs>
อันนี้ต้องไปถ่ายรูปก่อนใช่ไหมคะแล้วค่อยกลับ
ใช่ครับ
อ้วนมาอ้วน
อืม
ไหมเนี่ย
อ่าอ่า
นั่งนั่งนั่งแบบนั้นแหละนั่งมาทางนี้อ่านั่งมา
อ่ามานั่งสิ
เอาเอาคุย เอายิ้มหวานยิ้มหวานให้คุณพี่
อ่า อ่านวดเลย
ยิ้มหวานให้พี่หน่อย ยิ้มหวานให้กล้องหน่อย
อืม เนาะคือหล่อแท้
รอ เอานั่งลูกนั่งรอ
โอ้
นี่หนูหนูขยับมานั่งรอนี่ มานั่งใกล้น้านานี่
อืม
มามามาจะนวดให้มาไม่เสียกี่บาทหรอกมา
มามาไปนั่งใกล้ป้าป้ามา มา
มามาเร็วๆ มายายจะนวดให้มา
มายายจะนวดให้
อันนี้มาอะไร
ตับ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  อืม
เขาไม่เขามีการแสดงอย่างคะเนี่ยยัง
อืม เอ่อยังครับ ครับคุณผู้ชมครับก็คือถ้าหากว่าต้องการจะนวดนะครับ
ลองก่อน
ก็แวะไปที่
โรงพยาบาลปราสาท
กลุ่มโรงพยาบาลปราสาทนะครับ ไปตึกไหนนะครับ
อ่ากลุ่มงานแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกค่ะอยู่
อ่ากลุ่มงานแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก
และแพทย์ทางเลือกใช่ค่ะ
ครับ
ยินดีให้บริการนะคะ
ยินดีให้บริการนะครับ สุดยอดเลยครับ
จะลองอ่ะมา
หอม หอมไพลหอมขมิ้นเนาะ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นลูกประคบค่ะที่เราทำเอง
อ๋อ อ๋อ
อันนี้จะทำใช้ในคลินิกค่ะ แต่ถ้าเป็นที่เป็นลักษณะเหมือนจ่ายให้คนไข้ก็จะเป็นจากองค์องค์องค์การค่ะเภสัชกรรมแล้วก็ของ
อืมถ้าลูกแบบนี้เท่าไหร่ครับ
อ่าโดยปกติอะณปัจจุบันนี้อยู่ที่หกสิบถึงเจ็ดสิบบาทค่ะ
อื
ถ้าจ่ายให้คนไข้
ม ครับ
แล้วก็จะมีพวกยาในบัญชียาหลักแห่งชาติ แล้วก็กัญชาทางการแพทย์ที่เราใช้กัน
อ๋อ
แล้วก็รวมไปถึงพวกยาพอกเข่าหรือว่ายาที่เป็นอ่ายาปรุงเฉพาะโรคเฉพาะรายค่ะ
อ๋อ อ๋อ
โดยแพทย์แผนไทยปริญญาตรีค่ะ
อ๋อครับผม ดีมากเลยครับถ้าหากผมไปรักษาเนี่ยเอ่อสามารถ สามารถจ่ายตรงได้ไหมหรือว่ายังไงครับ
ถ้าเป็นการรักษาเราอ่าตรวจวินิจฉัยโดยแพทย์แผนไทยแล้วก็ใช้ได้ตามสิทธิ์ค่ะ
ครับ อ๋อ
ค่ะ แต่ต้องอ่าเข้าไปในวันที่เราเปิดให้บริการในส่วนของแพทย์แผนไทย แต่ถ้าเป็นฝังเข็มอ่ะก็จะมีอีกวันหนึ่งเพราะว่าเราจะใช้พื้นที่ในส่วนของอ่าตึกแพทย์แผนไทยทั้งหมดเป็นการดูแลคนไข้ที่เป็นแพทย์ทางเลือก
อืม
ไม่ว่าจะฝังเข็มครอบแก้วหรือว่าอ่าบริการนวดอบประคบแล้วก็บริบาลหญิงหลังคลอดด้วยการทับหม้อเกลือค่ะ
อื
ค่ะแนะนำค่ะ
มครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้โรงพยาบาลปราสาทด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ <chuckles> ขอบคุณครับถ้าหากว่าต้องการนะครับที่จะต้องการนวดนะครับเพื่อที่จะบำบัดรักษาก็ตรงไปได้นะครับที่โรงพยาบาลปราสาทนะครับ
ค่ะ
อ่ากลุ่มงานแพทย์แผนไทยแพทย์ทางเลือกนะคุณผู้ชม
เจ็บ
ว้าหอมมากเลยครับเข้าไปข้างใน
มาลองไปนวดดู
กลิ่นหอมนะครับ
ไม่กล้าเข้าเนาะ
อืมอันนี้มาแสดงเป็นนางรำเหรอครับ
ครับผม
โอ้วันนี้แสดงรำรำรำเพลงอะไรครับ
ลำลำเพลง
ระบำร่ม
ระบำร่ม และก็เฮฮอมครับ
อ๋อ เฮฮอม
เฮฮอมสลัมเบาะค่ะ
เฮฮอมสลัมบอเนี่ยถ้าแปลเป็นเป็นภาษาไทยแปลว่าอะไรครับ
แล้วก็อ่า มันเป็น
เบาะเบาะเบาะนี่ตำ
โบ๊ะตำครับตำ
โบ๊ะอ๋อตำ อืม
แล้วก็มี
อ๋อเขารำแบบนี้เลยใช่ไหม
รำกลองยาวครับ
รำกรองยาวอืม
กลองยาว
กรองยาวอ๋อครับ
ครับ
น้องเป็นคนสุรินทร์ไหม
สุรินทร์ครับ
อ๋อเดี๋ยวเนี่ยครับเนี่ย คนเป็นคนสุรินทร์ทั้งหมดเลยไหมครับ
อ่า ทั้งหมดเลยครับ
ทั้งหมดเลย
ครับ
อ๋อไม่ได้เป็นคนกรุงเทพเนาะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะอ๋อน่ารักมากเลย เอ้ยหล่อมากเลยถ้าหล่อเนี่ยภาษาเขมรสุรินทร์เรียกอะไรครับ
อ่า อะไรนะ ลืม
ละออนี่สวย
รอนี่สวยแต่ว่า
รอนี่คืออะไร
เดี๋ยวนะอยู่ในจมูกเรืออะไรเนี่ย
<laughs>
ลืมแล้วครับ
ลืมแล้วเหรอครับ
ละออจะนับไปว่าสวยมาก
อ๋อละออจะนับแปลว่าสวยมากถ้าอร่อยมากๆล่ะ
ครับ จะไงจะนับจะนับ
อ๋อ
ก็ก็เขาถาม
<laughs> ครับอืม มาเห็นน้องๆก็ได้มีความรู้สึกแบบว่าสนุกสนานนะครับเพราะว่าน้องๆน่ารักนะครับวันนี้มาทำการแสดงอะไรนะครับ
ช่องไหนล่ะ
ช่อง YouTube ครับชื่อช่องโตโต้สโนแยมครับ
โตโต้สโนแยม
โอ้โห
เดี๋ยวจะไปดูด้วย โตโต้สโนแยม
ได้ อ่าครับผมในช่อง YouTube ติดตามเลยนะครับ
จะลงวันไหนคะ
อะไรครับ
จะลงวันไหน
ลงวันนี้แหละครับเย็นๆครับตอนเย็นๆก็เอาลงแล้ว
อุ้ย ไปดูดีกว่าติดตามดีกว่า
เออ
โตโต้
ติดตามติดตามเนาะ
โตโต้สโนแยม
เออโตโต้สโนแยมมีผู้ติดตามประมาณห้าหมื่นคน
อู้ไปติดตามเพิ่ม
ไปติดตามเพิ่มเลย
ตามห้าหมื่นคน
ครับผู้ติดตามประมาณนี้ครับ
โตโต้สโนแยม
ใช่ครับสโนแยมแปลว่า
โตสโนแยม
ดอกไม้ที่สดใสครับดอกสโนสดใสเออ แย้มบาน
สเปิร์มครับ
ฮะ
อาโลไปว่าสเปิร์ม
สเบิม
สเปิร์ม
สเบิมจะนับ
สเปิร์ม
สเบิม
สเปิร์ม
สเบิมละอ้อ
ครับ
อันนี้ขมเมาไหม
เเต้
ฮะ เต้ บาท นี่แหละครับก็หัดพูดภาษาเขมรนะครับผมบอแมนอันคนสุรินทร์นะครับแต่ว่ามาหัดบอกภาษาเขมรอยู่สุรินทร์นี่แหละครับมาให้อาจารย์หน่อยๆครับสอนครับอืม เนาะ เออ อะไรนะครับ สวด <laughs> สวดว่าเปลี่ยนเด้อ คนกระซีนครับเป็นคนกระซีนครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามใน อี พี นี้นะครับเดี๋ยว อี พี ต่อไปจะพาไปชมนะครับบรรยากาศทางด้านในของงานนี้นะครับที่ที่ไหนนะครับอันนี้อยู่อยู่อยู่ที่ไหนครับ
อีสานบ้านเฮาครับ
อีสานบ้านเฮาสวนฮักอะไรนะ
สวนฮักอีสานบ้านเฮาครับ
อ๋อสวนฮักอีสานบ้านเฮาครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ